คนสอุดท้ายทุยโรชแนลวันนี้เป็นอีกหนึ่ารขเราไนมา้งเนี่ยนักห้องน่งกานักแสดงทิวีกรทุกคนศิลปินในวงการนางแบบนางงามเนาโอ้ยตัมืออน้งาจเปิดเปิด้นาะิหอวก็มัเกิดือดนะเเดี๋ยวันนี้สิบเบิ้ลจับต้าับเียรอยู่เริ่งกันาแต้องดูว่าถูบเจาของห้อือเปล่

Eu

สีหพ่อสีหดพ่อสีคนพ่ออากามาเดี๋ยวมีคน่นิเดี๋ยวเดี๋ยวเดียว่วยมานับดเป็ยวะแม่โอเคะมะมาทายฮู้มาทายฮอ่าที่หเียห้อเ่ไปเลยครับ เอาตาเจ้วยโอนด้ยไหมทำเดียเรารับวลจบไปแล้วรเานแะอง่องมาดาค่ะสองใหม่สองใม่แล้วโ้องใม่เลยเอาแวองตัวยโรเนอ่เลยสองไหนแนววิรกคอยวิรักอ๋อ

เป็นแก๊งในเพอร์ซันเนาะเป็นแก๊งมสิมกันเนาะพวกโสิมกันน,น,นี้ไคนโอค้อคนสนโเดี๋ยวนี้จะเมาตอนนียลายคได้เจอหน้าก,กันลยแต่ว่าับนกลุ่มกันกอเนาะกแก๊งเด็กแก

ยไม่ได้เราเงบ้านัีตางกนเาอาจจะปล่อยมันี่ื่อมันี่เราต้องรับเลยบอกับเป็นแงงงไหน่งงงแล้วก็อย่าลืมยงงไปได้เดียม้างกันเลย้ันแล้วก็ีบกันี่าาการสบายตัวดีไหมได้ไหมถ้าเกชนะเราชน mọi người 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 mọi จับได้คาตากับไดกคนนะจับได้ขเต้ยาหรว่าเตียงนเราใจเบิปล่อยเมื่อไหร่ปอยเมื่อไหร่กนิดตามเลยทุกคนนะดตามเนะตดตามเลย อันนี้เป็นเซียนผ้าที่ส่งมาประเทศลาวนะที่ส่งแล้วเนี่ยของประเทศลาวเลยที่ส่งแล้วเนี่ยเซียนพผ้านะทุกคนหลังจากที่วันเป็นงานวันเกิดของเชียร์มาแล้วเนอะก็ถือว่าโอ้ีหลายคนหลากหลาย เรื่องราวหลากหลายบทเพลงหลากหลายศิลปินที่ไปก็แต่ว่ามวนเมากันแลวก็แบบสุดยอรอิลีเนาะกินกันจนฮอดเกือบแจ้งนะทุกคนตอนนี้แมนตูกับแบบได้มาฮอดบ้านมาทีหลอน,นอยเนาะนะมาฮอดห้องเรียบรน่อยกันโอเคเมายระดับหนึง่งแต่ก็มีสติอยู่แต่ว่ามีบางคนที่สว่า,ากินต่ออะไรอีกเนาะแต่ฮอตมัไหวแล้วกินต่อก็ได้ให้กันแต่ว่ายันเมยแลย้วก็ยันเมา การขับรถบนอะไรกันเลตั้งกับสำหรับมื่อวานนี้ก็แบบเอาบรรยากาศของรวมศิลปินเราเนาะรวมหมดเลยเลยอยู่ในงานวันเกิดให้เนาะโชว์ผลงานเพลงเนี่ยอย่างเนี้ยเพลงเนี้ยมาให้กับทุกคนนะครับฟังครับชมกันฟังกิตตามเนาะฝากกดไลค์กดซับสไคร้เด้อทุกคนเด้อเราก็มาในพีหน้าเด้อสำหรับเมื่อวานนี้ไปก่อนแล้วบายบายซีพับพอแล้วเอาน้องก่อนบาย